สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปไหว้พระกันนะคะ ที่เราจะไปนะคะเป็นวัดเขาทำเทียมอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เราเดินทางจากจังหวัดอยุธยานะคะ ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลค่ะ ซึ่งเราเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะใช้เวลาในการเดินทาง สอง ชั่วโมงนะคะไปค่ะ พร้อมเดินทางกันค่ะ เราก็มาเตรียมความพร้อมของรถกันก่อนนะคะ โดยการเติมน้ำมันให้เต็มถังนะคะไม่ได้เสียเวลาในการเดินทางค่ะ เส้นทางที่เราเดินทางนะคะ ก็จะเป็นเส้นเสนานะคะ ระหว่างทางก็จะเจอท้องทุ่งนาเยอะเลยค่ะ บรรยากาศในการเดินทางนะคะ ถือว่าวันนี้เราโชคดีนะคะ บรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มไม่มีแดด แต่ว่าไม่มีฝนนะคะ ระหว่างทางไม่มีฝนตกเลยค่ะ ลองชมบรรยากาศการเดินทางของเราไปก่อนนะคะ เดินทางมาเหนื่อยๆแล้วก็พักกินข้าวกันก่อนนะคะ แหมก็กินข้าวหมดสองชามเลยนะคะ ชามเดียวไม่อิ่มค่ะ เพราะว่าใช้พลังงานเยอะมากเลยนะคะ เราก็กินข้าวให้อิ่มนะคะ จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อไปเลยค่ะ ก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ พาชมบรรยากาศข้างทางนะคะ ก่อนที่จะถึงวัดนะคะ พอดีว่าเห็นน้องวัวเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปนี้ไว้ ซึ่งวันที่เราไปนะคะ เป็นวันหยุดยาวนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถขับไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ วัดเขาทำเทียมนะคะ อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งเป็นพระแกะสลักองค์ใหญ่นะคะ การแกะสลักพระพุทธรูปลงไปบนผนังหน้าผา นี่ถือเป็นหนึ่งที่สุดในของโลก และก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ พุทธรูปแกะสลักหน้าผาหิน มีชื่อว่าพระพุทธปุยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง ใกล้วัดเขาทำเทียมนะคะ ที่หน้าผามังกรบินค่ะ การก่อสร้างออกแบบพระพุทธรูป ใช้เป็นการแกะสลักบนหน้าผา โดยการแกะสลักให้พระพุทธรูปนะคะ เป็นรอยนูน ดูจากหินแล้วเห็นความว่าน่าจะยากจริงๆเลยนะคะ และยังมีที่ให้อาหารปลาด้วยนะคะ และส่วนด้านหลังพระพุทธรูปนะคะ มีการเจาะช่องอุโมงค์หินนะคะ ซึ่งลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ ด้านในนะคะ เราสามารถเดินไปไหว้พระได้ค่ะ ในอุโมงค์นะคะ ก็จะมีการประดิษฐานพระแม่ธรณีค่ะ จุดบูชาพระแม่ธรณีค่ะ และยังมีจุดบูชารูปปั้นต่างๆนะคะ จุดลอยเทียนวันเกิดทำบุญประจำวันเกิดนะคะ หลังจากที่เราเดินทางกลับนะคะ เราก็จะไปที่วัดม่วงกันต่อนะคะ อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ